ครับ
อย่างนี้เขาเรียก I love you อย่างนี้เรียกว่าสู้ๆเนาะ
ครับวันนี้ก็
ถ้าอย่างนี้เด็กเกินไปอย่างนี้สู้ๆดีกว่า
ครับอาจารย์อ้อนกันงานะครับที่มหานครดงใหญ่นะครับนี่ครับ
ครับ ครับหล่อมากคือน้องชายแสนหล่อครับ
ครับ ครับหล่อแหล่
นี่ดูครับหล่อ
หล่อแล้วก็แหล่
ครับ
นี่ครับดูบรรยากาศก่อนจะให้ดูบรรยากาศของร้านที่อนาถาบาร์เบอร์ทุลักทุเลบาร์เบอร์
เก้าอี้ก็พัง
เก้าอี้ก็พังนะครับ
ถ้ามีนามผู้บริจาคก็ไม่ดีเพราะมันเสียเงิน
ไม่อยากบอกใครเขาหรอกครับไม่เป็นไรหรอกครับ ก็ทำเท่าที่ทำได้แล้วก็ทำกันไปเนาะ
ครับผมลงทุนประมาณ30 บาทว่ะเนาะ
ครับโทรศัพท์ก็จะพังอีกแล้วนี่
พังอีกแล้วเนี่ย
ก็
ถ้ามีแฟนชุมพรให้ก็ดีเนาะดูน่ารัก
ก็ดีดีครับ
แอปเปิลเนาะ แฟนชุมพร
Apple กำลังไปเลๆอยู่แต่ยังไม่มีบัตรรูดใช่ไหมต้องใช้บัตรรูด
<laughs> ยังไม่มีบัตรรูดครับ
เดี๋ยวต้องใช้บัตรรูด
แล้วแต่เพื่อนชุมพรจะเวทนาว่าอย่างนี้
ครับ ยังไงก็ ขอให้เพื่อนๆทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนนะวันนี้
ครับ
อาจารย์อ้อนก็มาตั้งผ้าป่า
ป่า
ที่บ้าน
ที่บ้านขึ้นมะพร้าวตัวเองเลย
แล้วก็ ขึ้นมะพร้าวตัวเองเนี่ยทำให้ดูแล้วแล้วก็ไปที่
ทำให้ดู ครับ
ไปถวายแล้วนะ
ที่วัดบ้านขาม
ไปถวายที่วัดบ้านขามเรียบร้อยแล้วก็อนุโมทนาบุญในทุกท่านเลยนะครับผม
ครับ
ให้โชคดีอย่าเจ็บอย่าจน
ยอดเงินได้ 15,600
ได้เท่าไหร่
15,600
อ๋อ 15,600 โอเคก็ถือว่าโอเคแล้วเราทำเล็กๆในครัวเรือนเนาะโอเค
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสาธุสาธุสาธุ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ